นี่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามปุ้นเข้ามานะคะว่าอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะซื้อที่ไหนนะคะ ส่วนมากนะคะปุ้นก็จะสั่งในเน็ตแล้วก็ซื้อที่ร้านบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านนี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์สแตนเลสอะไรก็มีนะคะ ที่นี่อยู่ตรงคิมโปนะคะ อุปกรณ์แคมปิ้งเยอะมากเลยนะคะ มีกระทะ เตาบาร์บีคิวก็มีนะคะ แก๊สอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ นี่ส่วนมากนะคะ พวก outlet อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แคมปิ้งขายนะคะ อันนี้หัวแก๊ส นี่เป็นถุงนอน เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหม้อมีอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ราคาก็จะแรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ผ้าปูอะไรมีหมดเลยนะคะ อุปกรณ์แคมปิ้งเยอะมาก นี่นะคะ ที่นอน อันนี้นะคะ ที่ล้างชามนะคะ เวลาเราล้าง เราก็มาแขวนให้มันแห้ง อันนี้ก็เอาไว้ใส่ชามเอาไปล้างอย่างนี้ เยอะมากนี่ เป็นคอนโดก็มีนะคะ เป็นคอนโดไว้เก็บของอย่างนี้ก็มี เยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เต็นท์ เต็นท์นี้ก็สวยดีนะคะ ราคาก็ต้องมาถามสอบถามกับทางร้านเอาดูนะคะ อันนี้ก็สไตล์มินิมอลนะคะ แบบนี้เขาสีขาวๆ มีไม้มีอะไรอย่างนี้นะคะ เซตนี้สวยมากเลยนะคะ เนี่ยผ้าปู เตียงนอนนี้ก็มีนะคะ เตียงนอนเขาก็มีขาย เก้าอี้เด็กน่ารัก นี่เตียงนอน ตรงนี้นะคะเป็นเอาท์เลทนะคะ อันนี้ชั้นสองที่ปุ้นขึ้นมาข้างล่างก็จะมีที่จอดรถ กว้างขวางเลยนะคะ อยู่คิมโป มีรถเข็นอะไรก็มีนะคะ นี่ตรงนี้มีเก้าอี้มีอะไรนะคะ มีโต๊ะ เยอะแยะเลยนะคะ มาสอบถามกับทางร้านได้เลย อันนี้เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ก่อไฟ เยอะเลยนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้เลยนะ คุณจะให้ดูช้าๆนะคะ นี่ นี่เป็นกระทะ แล้วเราก็มีเตาข้างล่างอย่างเงี้ย ไว้ผัดได้ อุปกรณ์เยอะมาก เก้าอี้ก็เยอะนะคะ เก้าอี้ ถ้าพวกแบ็คแพ็คอย่างนี้นะคะ ก็จะแนะนำเก้าอี้อย่างนี้ที่พับเก็บ เล็กๆได้ ถ้าแบบแบ็คแพ็คอุปกรณ์น้อยๆอะไร แต่ถ้าเป็นแคมปิ้งจังแบบนั่งสบายๆ ก็จะแนะนำแบบนี้ เก้าอี้เยอะมากเลย นี่เก้าอี้ แบบนี้ก็มีนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้ก็สวย นี่นะคะ เราซื้อ เอาไปไว้วาง ของถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ ซื้อจาน ของเยอะมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ พอๆกันในเน็ตเลย นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อที่บังลมนะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้ไปนะคะ อันนี้ไว้ที่บ้านก็ได้นะ มีให้สี่อันนะคะ เซตนี้ โต๊ะนี้ก็ดีนะคะ ถอดออกได้แล้วก็วางแก๊ส นี่วางแก๊ส ถอดออก สวย นี่ค่ะที่เราซื้อ ซื้อไม่เยอะนะคะ ซื้อของกระจุกกระจิก มีให้เด็กเล่นด้วย มีลงมาแล้ว อันนี้เป็นเต็นท์สำหรับ ห้องน้ำนะคะ เวลาไปป่าอะไรเงี้ยไม่มีห้องน้ำนะคะ แล้วก็กางเต็นท์ อันนี้ราคา สองหมื่นสี่พันวอนนะคะ เต็นท์นี้ นี่เต็นท์นี้ก็มี นี่ นี่ค่ะ นี่ก็มี